สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอมิณ 519 Tarot นะคะ ข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำนะคะทุกคนคำว่าข้อความจากคนรักเก่าแปลว่า 1 คุณอาจจะต้องจบกันไปแล้ว บางท่านห่างกันไป นิ่งกันไป นะคะ มาดูว่าเป็นประเด็นอะไร แน่นอนล่ะค่ะดวงที่หมอวางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงรวมนะทุกคน หมอมินไม่อยากให้คุณเอาการดูดวงทั่วๆไป มันไม่ใช่ดวงส่วนตัว ไปยึดมั่นไปถือมั่นว่าเป็นของคุณ อันนี้อยากให้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ นะคะหรือเป็นแง่คิดก็ได้มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สิ่งที่หมอเห็นนะคะ คุณถือดาบใส่กันเลย บางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้ง นะคะความไม่เข้าใจ ใบนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบกันไปหรือห่างกันไป เพียงแต่ท่านอาจจะเพิ่งบางคนอาจจะเพิ่งมีประเด็นเมื่อวานนี้ 5-6 วันที่แล้วเดือนที่แล้วได้หมดปีที่แล้วก็ได้คำว่าข้อความจากคนรักเก่า นะความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างไม่เคยยอมลงให้กัน นะคะมันก็เลยแตกหักกันออกมามาดูกันนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้ไม่ให้เสียเวลานะคะแม่หมออธิษฐานเปิดไพ่ให้เลย นะคะหมอมาดูกันนะคะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ขยายนะคะ clarify เป็นอย่างไรบ้าง ประเด็นแรกคุณคุยกับใครมั่งเนาะแม่หมอลืมบอกธาตุ อันนี้มีธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ผ่านมาหมอว่าบางท่านอาจจะคิดนะแล้วก็เชื่อว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณมันมีความเข้าใจกันดีบางท่านอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นแฟนแล้วพูดเรื่องอนาคตด้วยกันสี่ไม้เท้านะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ มันทำให้เรา ห่างเหินกันออกมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแล้วก็โดดเดี่ยว หมอมินว่ามันเป็นเรื่องความขัดแย้งอันดับแรกนะหรือกรณีบางคนคุณไม่ได้มีสถานะหรอกค่ะแค่คุยกันแต่เขามีตัวเลือก เขามีเสน่ห์หรือคนที่ไม่ได้มีคุณคนเดียว นะคะเจ็ดถ้วยเนี่ย นะมาดูใบต่อมานะคะ The Tower ค่ะ The Tower นี่คนเกิดวันอังคารความสัมพันธ์นี้แตกหักกันแล้วเนาะนะคะ1อาจจะเป็นเรื่องคุณมีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งทะเลาะกันนะคะทุกคน หรือกรณีบางคนไปรับรู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวไม่ได้คุยกับคนคนเดียว อันนี้1ไม้เท้าธาตุไฟนะคะ2ดาบ ความสัมพันธ์นี้มีใครบางคน เริ่มไม่เข้าใจความคิดเห็นไม่ตรงกันคุณเห็นไหมคะแล้วปิดตานี่คือภาพที่ไม่ยอมรับฟัง ถ้าคุณบอกว่าเราไม่ได้เป็นนะหมอเรามีแต่ให้ นะคะเรามีแต่เรื่องราวที่ยอมเขามาตลอดแปลว่าเขาก็ได้นะคะที่ไม่เคยยอมรับฟังความคิดเห็นของคุณเลย 9เหรียญค่ะ อันนี้ธาตุดินเนาะ กันพฤษภมังกร ความรักความสัมพันธ์นี้ณตอนนี้แม่หมอว่าคือต่างคนหน้าตา จะต่างอยู่แล้ว หรือบางท่านก็คือถ้าอยู่ด้วยกันยังเป็นแฟน ยังอยู่ด้วยกันก็คือต่างคนต่างหันหลังให้กัน นะคะ คือคุยกันน้อยลง อัศวินถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร กรณีบางท่านคุยกับคนอายุน้อยไหมคะ ถ้าไม่ได้อายุน้อย อายุเขาก็เท่าๆกับคุณหรือมากกว่าด้วยซ้ำไม่ได้แตกต่างกัน แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันเอื่อยๆ มันเฉยๆ มันช้านะคะทุกคน หมอเห็นอัศวินถ้วยขึ้นมา มีใครมาง้อคุณหรือยัง นะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวไม่เข้าใจ The Lover กรณีบางท่านเป็นความรักเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์ก็ได้ โดยที่คุณเข้าไป เขาอาจจะมีใครที่เขาคบมาก่อนหน้าคุณ หรือแม้แต่ เขาดึงใครเข้ามานะคะ หรือกรณีบางคนนะคะ ฝั่งเขาเนี่ยแหละค่ะ มีคนคุยหลายคน The Death ชาวพิจิก พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ ทุกคนไพ่ใต้สำรับ The Fool ความสัมพันธ์นี้ยุติไปแล้ว นะ เพียงแต่บางคนอาจจะเพิ่งมีปัญหาประเด็น แต่บางคนอาจจะนานแล้วก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะทุกคน ปัจจุบันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ธาตุน้ำมีกรกฎมีราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ วันที่หมอมินก็พิมพ์ไว้นะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วเนาะนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงคุณบ้าง ตกความคิดของเขาหมอดูให้นะคะ เขารู้สึกว่ายังไงนะคะ เขารู้สึกว่าเราต่างคนต่างไม่ยอม ชอบเอาชนะกันไหม หรือที่ผ่านมาเขาชอบเอาชนะคุณ ณ ตอนนี้เขาก็รู้สึกเหงานะ ทุกคนรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง หรือเขาไม่มีเงิน ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินก็คือความโดดเดี่ยวความเหงา หรือกรณีบางท่านเป็น2ประเด็นเลย เงินทองก็ไม่มี มีปัญหาเงินช็อต เป็นหนี้สิน แถมรู้สึกโดดเดี่ยวได้ด้วย มาดูกันเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มาดูปัจจุบันก่อนดีกว่าเนาะว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร นะคะ Queen of Swords เขาคงรู้ตัวนะว่าคุณน่าจะใจแข็งมากขึ้นแล้วล่ะ คุณไม่เอาเขาด้วยหรือเปล่า หรือมีปัญหาเรื่องคำพูดไหมนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้า คนคนนี้เขายังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะ แต่เพียงแต่ไม่กล้าสู้หน้า ไม่กล้าเข้าหา หรือผ้าพันหัวตรงนี้ก็คือคุณทั้งคู่ต่างคนต่างเจ็บมาเยอะ มีกำแพงด้วย หรือปิดกั้นกันไป บล็อกกันไปนะคะ 6ถ้วยค่ะ ณ ตอนนี้หมอมินว่า ถามว่าคุณกับเขาผูกพันกันไหม บางท่านเป็นรักต่างวัย หรือความรู้สึกนี้เขาคิดถึงคุณมาก 6ถ้วย ใครบางคนอยากมาง้อคุณนะ แม่หมอเห็นใบแรกขึ้นมา8ไม้เท้าก่อนเลย มีใครบางคนกำลังวางแผนมาพูดมาคุย หรือทักคุณมาแล้วก็ได้ ถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอนะคะ แต่ว่ามันมีการที่ปฏิเสธกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ 6ถ้วย หรือเขาวางแผน ความรักครั้งนี้ มันไม่มีความรักที่เท่าเทียมค่ะทุกคนคุณเห็นไหม อันนี้2เหรียญอันนี้3เหรียญอันนี้1เหรียญความรักความสัมพันธ์นี้มันมีคนที่เป็นคนให้มากกว่าได้รับ เช่นให้อะไรหมอขยายนะให้ใจให้ความรู้สึกให้คุณค่าบางท่าน support เงินทองด้วยซ้ำ แล้วแต่คุณเป็นแบบไหนนะถ้าคุณไม่ได้ support เงินทองก็คือคุณยอมมาตลอด แต่เขาในความสัมพันธ์นี้กลับกลายเป็นให้ใครคนอื่นคุณเห็นไหมความสัมพันธ์นี้มี3คนบางคน บางกรณี นะคะเขาให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆหรือแบ่งเงินแบ่งอะไรไปให้คนอื่น นะคะควีนเหรียญความสัมพันธ์บางท่าน ยังไม่ได้มีสถานะหรอกค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเอื่อยมันช้า มีคุณที่ฝ่ายตามฝ่ายตื้อฝ่ายง้ออยู่คนเดียวคุณไม่ทำแล้วนะคะ10ถ้วยกรณีบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเปล่าคะอยู่ด้วยกันแล้วบางคนก็แต่งงานเป็นครอบครัวหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ไพ่2ใบออกมา The Temperance กับ Six of Swords นี่ธาตุลมกุมเห็นนั้น อันนี้ธนูลัคนาธนู นะความสัมพันธ์บางท่านเป็นเรื่องการแตกต่างกัน มากๆด้วยนะเช่นอะไร ทัศนคติได้ด้วยนะคะใบนี้อย่างที่หมอพูดนะคะมีปัญหาขัดแย้งคิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่าง บางคนเป็นเรื่องอายุ หน้าตาทางสังคมไหมความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณี แต่เมื่อคุณห่างไปแม่หมอว่าคนคนนี้เขาก็พยายามที่จะ balance พยายามที่จะอยู่ให้ได้ นะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยแม่หมอเชื่อเลยว่าต้องมีใครบางคนที่ต้องพยายามรักษาสถานะแฟนหรือครอบครัวหรือถ้าคุณไม่ได้มีสถานะอย่างที่หมอพูดคือคนคุยในความสัมพันธ์นี้มันก็จะมีใครเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว อันนี้เฟดออกมาแล้วนะคะเพียงแต่เพิ่งห่างไหมหรือใครห่างงาน มาอ่านใจเขาดีกว่าค่ะทุกคน เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง ใบแรกเลยค่ะ ใจลึกๆของเขาอยากได้โอกาสจากคุณนะเขาก็มีความคิดที่อยากได้การเริ่มต้นใหม่ นะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ นะคะ6ถ้วย ความรักครั้งนี้แม่หมอว่าเขายังผูกพันกับคุณหรือเขาคิดว่า คุณก็คงยังรักเขาอยู่นะคะคนนี้ยังคิดถึงคุณเอาง่ายๆอ่ะอยากพูดเห็นไหมคะ8ไม้เท้าขึ้นมาใบแรกเลยอยากพูดอยากคุยกับคุณอยากได้โอกาสใหม่เพราะยังผูกพันกันอยู่แต่ที่หมอเห็นเป็นปมเรื่องความบาดหมางกันนะคะความไม่เข้าใจ คิงถือไม้เท้าคนคนนี้ลึกๆแล้วที่จริงเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคน active นะทำงานเก่งกระตือรือร้น นะเขาอยากทักคุณเข้ามาแหละแต่เขาอาจจะกำลังคิดด้วยว่าถ้าคุณความรักนี้ มันห่างกันไปนานจบกันไปนานหรือนิ่งเงียบกันไปนานแล้วเขาอาจจะกำลังคิดว่าคุณมีคนใหม่คุยหรือยังคุณอาจจะไม่มีก็ได้นะคะแต่เขาอาจจะคิดไปเองได้ด้วย หรือความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่เคยชัดเจนนะคุณความสัมพันธ์มันอืดมันช้า ก็แปลว่าความสัมพันธ์นี้ เขาคิดแล้วค่ะว่าคือคุณ นะคะเราเห็นค่าตัวเองนะคะทุกคนเราไม่ได้แปลว่าต้องรอให้เขาเลือกเราเป็นฝ่ายเลือกเองแต่ตอนนี้หมายถึงว่า เขาอาจจะยังไม่เข้าใจหัวใจตัวเองก็ได้ตอนนี้รู้แล้วนะคะ นะเขาอยากได้โอกาสจากคุณThe Devil นะคะคนเกิดวันพุธกลางคืนนะความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่า เขายังคิดถึงคุณแต่บางคนยังพันธนาการกับบางสิ่งบางอย่างไหมหรือถ้าเขาไม่พันธนาการกับคนอื่นเช่นเขามีแฟนแล้วมีคนคุยหลายคนเจ้าชู้ก็แปลว่าบางท่านเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยๆอาจจะเป็นเรื่องที่เขา ชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม ติดอบายมุข นะคะแล้วก็มีปัญหากันได้ด้วยถ้าท่านใดไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้าแต่ใบนี้มันยังหมายถึงได้ด้วยนะคะก็คือแปลตามไพ่เลย ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นรักที่คาราคาซังเขาคิดถึงคุณแหละแต่เป็นความรักที่เขายังไม่เคลียร์ไหมหรือคุณก็ได้ นะคะ อันนี้ไพ่ The World ไพ่โลกนะคะทุกคนไพ่จักรวาลคนเกิดวันเสาร์บางคน move on เป็นวงกลมหลายรอบแล้ว นะ บางคนคุยกับคนทางไกลนะคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศ เขาคิดอะไรอีก นะเขาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจความรักนี้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจกันไหมหรือเป็นเรื่องรักเราสองสามคนหรือมากกว่านั้นนะทุกคนเขาอาจจะเป็นคนที่ไปลุ่มหลงไปเจ้าชู้เองแต่ตอนนี้เขาต้องมาเสียใจ เขาทำความรักคุณพังแล้วอ่ะ The Tower นะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรแม่หมอเห็นเขาหยิบโทรศัพท์คุณเห็นไหมคะเขาอยากติดต่อคุณนะอยากคุยกับคุณมากอยากได้โอกาสจากคุณมากๆ The Magician อันนี้คนเกิดวันพุธอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารกับคุณ The Moon ค่ะแม่หมอว่าตอนนี้เขาสับสนเขาทุกข์ใจนะเขาไม่ได้มีความสุข นะคะเป็นสภาวะที่ทุกข์ใจคิดถึงคุณนั่นแหละ นะคะความสัมพันธ์นี้ มันนิ่งแล้วหรือที่ผ่านมามันรู้สึกเบื่อ นะคะ ความสัมพันธ์เขาอาจจะกลัวคุณจะเบื่อเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนะคะไม่น่ารักกับคุณไม่ว่าเป็นปมไหนที่หมออ่านนะ The Fool คือห่างกันมาต่างคนต่างใช้ชีวิตอิสระไปเฝ้ามองไปดู โลกภายนอกแต่แล้วแม่หมอว่าความสัมพันธ์นี้เขายังคิดถึงคุณเป็นเขาที่เจ็บนะคะ มาดูกันนะคะทุกคนแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร15วันนี้นะคะ ปักแรกเนาะนะคะ15วัน โอ้ไพ่คุณกระโดดออกมาเลย คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ยังเฝ้ารอเขายังมีคำถามอยู่ในใจว่าเขาต้องการอะไรและแล้วเขาก็คงรู้แล้วค่ะว่าเขาต้องการคุณ นะคะ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนเกิดวันอังคาร บางคนคุยกับคนต่างชาติหรือเขามีอีโก้มากๆนะ หรือคนไทยเราก็ได้โอ้ไพ่ The Empress ค่ะทุกคน คนเกิดวันศุกร์ตกตำแหน่งปัญหาใบนี้นะคะ The Wheel หมอมินอยากบอกว่าบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือกรณีบางคนมีปัญหาไม่เข้าใจ แต่ ถ้ามันใช่แล้วก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยไป แต่โชคชะตาอาจจะหมุนพวกคุณกลับมาได้คุยได้เคลียร์อะไรบางอย่าง ที่มันค้างคาในใจก็ได้ แต่ลึกๆแล้วใจของเขาคิดถึงคุณโดยเฉพาะแม่หมอพูดเป็นปมแรกก่อนนะ ปมที่มันเด่นมากที่สุดคือขัดแย้งไม่เข้าใจหรือเขาชอบเอาชนะคุณ ไม่เคยยอมรับฟังเหตุผลของคุณ คนคนนี้อาจจะวนกลับมานะคะ หมอมินว่าเขาคิดเยอะนะเรื่องของคุณ หรือคุณทั้งคู่ต่างเครียดนะคะวิวขึ้นมา2ใบเลย แต่คนละสำรับนะคะ เห็นไหม นะคะ บางคนบาดหมางไม่เข้าใจ แถมบางท่านมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ มีคนมาง้อคุณนะคะ ทุกคน ถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอคลิปนี้นะ คะ ข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำ แต่หมอมินว่าคุณนิ่งแล้วล่ะ ตอนนี้ มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยน ปรับปรุง แก้ไข เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอานะ คุณเห็นไหม คุณ มีธงในใจ คุณถือดาบไว้ในมือเนี่ย นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องคุณทั้งคู่ต่างเป็นพ่อแง่แม่งอนแม่หมอว่าน่าจะ ลดความ หมายถึง ลดพลังงานถือดาบลงนะคะ เข้าใจกันปรับจูนเข้าหากันให้มากที่สุด The Temperance นะคะ สามถ้วยนะคะ กัน ตอนนี้คุณน่าจะตั้งหน้าตั้งตาโฟกัสเรื่องเงินทองหมอมินนะคะไพ่เนี่ย ความรักครั้งนี้มีใครบางคนจะมาตื้อมาง้อคุณ บางคนเป็นรักต่างวัย นะคะ แต่คุณจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เขาส่องคุณนะคะ คุณเคยเจ็บมาเยอะค่ะทุกคน10ถ้วยนะคะ ไพ่ของคุณร้อนแรงมากกระโดดออกมาไฮราแฟน ไพ่พระ มีใครไปขอพรอะไรไว้ไหม ความสัมพันธ์นี้ คุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอคุณ ความรักที่เข้าใจ นะ ถ้าความรักนี้มาแล้วไม่ชัดเจนคุณมีแผลในใจนะคะ คุณเคยเจ็บมาก่อน มีคนสืบส่องคุณด้วยนะคะ หมอมินว่าเขาจะพยายามรวบรวมความกล้าเพื่อมาทักทายคุณ เพราะไพ่8ไม้เท้าเขาขึ้น สุดท้ายแล้วไพ่อยากบอกและสรุปอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่อยากบอกและสรุปอะไร หมอมินว่าคุณไม่ต้องการความรักที่เขารักแต่ตัวเองหรือกักความสัมพันธ์ คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะบางคน แฟนใส่แว่นก็ได้หรือตัวคุณก็ได้นะคะ นะ ตอนนี้หมอมินว่าคุณกำลังรักตัวเองมากขึ้น หรือกรณีบางคนก็รอนะ สิ่งที่คุณทำคุณเห็นไหม ต้นไม้อะมันออกดอกออกผลแล้วเพราะคุณรดน้ำพรวนดิน คุณดูแลใส่ใจอย่างดี ใครบางคนอาจจะอยากกลับมาใส่ใจคุณมากกว่าเดิม แต่ตอนนี้หมอมินว่าคุณโฟกัสเรื่องเงินทองมากกว่า คุณไม่รอละ งานในความสัมพันธ์ นะคะ Judgment แปดไม้เท้านะคะ ไพ่ยังเตือนนะคะ ทุกคนจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณ หรือแม้แต่คนที่เคยทำคุณเสียใจ แต่ประเด็นที่หมอ ชี้อันดับหนึ่งที่คนคนนี้จะวนกลับมาจะเป็นเรื่องปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งกัน มีคนที่จะคุยนะคะ มีคนที่จะทักคุณมา แต่สิ่งที่แม่หมอจะเตือนคือ คุณทั้งคู่ยังจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่ ความรักคือการปรับจูนเข้าหากัน ปรับนี่หมายถึงต้องทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมิณ 519 Tarot นะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ